เป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทยในขณะนั้น จะต้องแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน เช่นว่า เป็นมติกรรมการบริหารพรรคประกาศชัดเจนว่าไม่มีนะครับจะไม่มีทางที่จะจับมือกับพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร ให้ถือเป็นมติพรรค แต่ตลอดระยะเวลาช่วงที่ผ่านมานั้น ไม่มีการตอบอย่างชัดเจน แม้กระทั่งคำถามที่มีต่อหัวหน้าพรรค ที่ประกาศบอกเป็นความเห็นส่วนตัวของหัวหน้าพรรค ถ้าผิดไปจากนี้ตัวเองจะลาออก แต่ยังไม่เป็นมติคณะกรรมการบริหารพรรค ซึ่งจะแตกต่างไปจากพรรคก้าวไกลเขาบอกว่านี่เป็นมติคณะกรรมการบริหารพรรค เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น คนเขาสงสัยการตอบของคุณอุ๊งอิ๊งหรือแม้กระทั่งของคุณเศรษฐาหรือแม้กระทั่งคุณหมอชลน่านเนี่ยนะครับคุณหมอชลน่านนี่รู้แก่ใจมากที่สุด ถึงขนาดประกาศว่าถ้าเป็นอย่างอื่นนอกจากนี้เนี่ยไปจับมือเขาจะลาออก เพราะเขาก็รู้เหมือนกันว่า พรรคเพื่อไทยอำนาจสูงสุดอยู่ที่ใครผมเสนอคุณอุ๊งอิ๊งเลยนะครับเรื่องการแสดงความยินดีเรื่องการมีบุตรเป็นเรื่องน่ายินดี ก็พรรคเพื่อไทยประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคก็เรียกประชุมและมีมติอย่างชัดเจนว่าจะไม่มีวันจับมือกับพลังประชารัฐโดยเด็ดขาด ไม่มีใครทำอะไรพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยทำตัวเองต่างหาก ในกระดานทางการเมืองประชาชนเขาต้องมีสิทธิ์พึงต้องรู้ ว่า นะครับคนที่เขาจะเลือกไปนั้นเมื่อประกาศตัวเป็นฝ่ายประชาธิปไตยมากกว่าใครเขาอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาถามเรื่องจุดยืนทางการเมืองความจริงเป็นความเป็นจริงตัวเองต้องแสดงความชัดเจนมากกว่าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคการเมืองใหม่ แต่นี่ความชัดเจนมันอยู่ที่พรรคการเมืองที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่มีใครปั่นพรรคเพื่อไทยทำตัวเองต่างหาก กรณีของนายกทักษิณเนี่ย คือนายกทักษิณเนี่ยในการทวิตเนี่ย ถ้าทวิตแบบสองแง่สามง่าม เน้นคำขออนุญาตถึงสองครั้งคือคำว่าขออนุญาตเนี่ยมันไม่มีตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
รัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสัญชาติไทยเนี่ยมีอยู่ในมาตราสามสิบเก้าเขาบอกบุคคลที่มีสัญชาติไทยเนี่ยจะไปในประเทศเขาไม่ได้ ห้ามมิให้เข้าในราชอาณาจักรไทยไม่ได้นะครับไปเพิกถอนสัญชาติก็กระทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่นายกทักษิณจะต้องขออนุญาตนั้นคือต้องขออนุญาตหัวใจตัวเอง วันนี้ไม่มีใครมีสิทธิ์ห้ามไม่ให้นายกทักษิณกลับมาประเทศตลอดระยะเวลาสิบเจ็ดปีมานี้ ไม่มีใครห้ามแม่นายกทักษิณกลับบ้าน ความมุ่งมั่นความตั้งใจทั้งหมด นะครับ เป็นเพราะนายกทักษิณไม่ข้ามหัวใจตัวเอง ถามว่าควรจะกลับวันไหน ควรจะกลับก่อนวันเลือกตั้งไง ในวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เพื่อไม่เป็นปัญหาเป็นภาระของลูกของหลานเนี่ยก็ควรจะกลับมาในวันนี้ตามกฎหมายไม่มีที่อนุญาตเพราะการกลับประเทศไทยของคนไทยไม่ต้องขออนุญาตใคร